พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ 2 กรกฎาคม 2568 สาธุเจ้าค่ะ อร่อยเหลือน้ำลายหกตกลงหยด อนาคตก็อร่อยไม่ถอยหนี เรื่องทำดีต้องไม่หนีที่บำเพ็ญ สติใจ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ